4BC2 ร้อยเลยฝาดำ
วันนี้นะคะมาทำการทดลองเครื่องให้ลูกค้าดู เครื่องอีซูซุ
หัวสูง
110ค่ะ
หัวขนาดไหน โอ้
เครื่องสวยสตาร์ทติดง่าย ลูกค้าลองเอาเองเลยวันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจเครื่องหรือมองหาเครื่องตัวไหน ก็ติดต่อหรือทัก หรือโทรหาเฮียเซียนได้เลยนะคะ ช่างอาร์มกำลังทดลองเครื่องให้ลูกค้าสตาร์ทเครื่อง
เปลี่ยนไหนเนาะ มา เรื่องมันดังแน่นดีไหม